CGH ครับ บริษัท Country Group Holding จำกัดมหาชน ชื่อเหมือนโบรกเนาะโบรกแน่เลยอันเนี้ยใช่ไหม หลักทรัพย์ Country Group ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ CGH ครับ รายย่อยถือ 39% รายใหญ่เป็นบุคคล แล้วก็มีบริษัทถือด้วยนะ แบงค์ด้วย มีกองทุนด้วย งบการเงิน CGH ครับ หนี้สินรวม 4,000 ล้าน สินทรัพย์รวม 9,348 ล้าน นี่ก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ถึง 4,500 เนาะ ถ้า 4,500 ก็จะเกินสินทรัพย์ก็จะมองดูเยอะนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะละกัน กำไร 234 ล้าน ติดลบ 35 ล้าน 82 ล้านกลับมาแล้วก็ 142 ล้าน กำไรก็กลับมาดีอยู่นะ RE 2 เนาะ เอาปันผลไม่มีซะอย่างนั้นนะครับ กำไรกลับมาก็ถ้าเป็นมุมมองของงบก็จะมอง turnaround ได้ ถูกไหม ดูกราฟ CGH ครับ ราคาปัจจุบันบาท 10 ตังค์ ราคาเส้น200วัน 82 สตางค์ ห่างกันไม่เยอะนะ ดูภาพรวม โอ้ มองไม่เห็นอะย่อหน่อย CGH เข้าตลาดหลังปี 1990 ก็คงจะเป็น 9192 เนาะ โอ้โห สร้างราคาน่ารักไว้ สูงสุดเลย 16 บาทนะ 15 บาท 89 สตางค์ครับ เคยลงมาปรับฐานหนึ่งรอบแล้ว ในช่วงปี 96 ไหม 96 97 นะ 34 สตางค์ และขึ้นไปทำไฮอีกรอบหนึ่งครับ ได้แค่8บาท79 สตางค์ มี 2 ดอยเลยงานนี้นะครับ แต่ก็เคยลงมาไซด์เวย์ครับ หลุด 34 สตางค์นะ เนี่ย เหลือ 25 สตางค์ และจาก 25 สตางค์ไปครับ เคยทำราคาสูงสุดได้แค่นี้2บาท46ในสุดชีวิตของ CGH ละนะครับ แบบนี้มันตีเส้นยากปรับเป็นเดย์ ดูฐานก่อนนี่เขาลงมาตรงนี้นะไม่ได้ลงมา25ตังค์เขาลงมาปรับฐานแค่63สตางค์ โอ้ยจะบอกจบรอบสวยดีไหมเนี่ย แล้วก็ กรอบใหญ่สุด ของเขาอยู่แค่2.46 บาทนะครับ เราก็ตี2.46 บาทนี่แหละไม่ต้องไปมอง10กว่าหรือว่า 5-6 บาทนะ ประมาณนี้ครับ ลากมาเลย ลากมาหาเศษสตังค์ นะครับ พอเรามองเห็นฐานปุ๊บเราก็กดเส้นลงครับลาก mark ลง ปึ๊บ แล้วก็ ลากไปทางซ้ายนิดนึงว่ามันค่อมเส้นหรือเปล่า มีค่อมเห็นไหมเนี่ยมีค่อมนะคุณต้องเอาจุด mark นั้นนะจุด mark ที่2มาไว้ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้นะ รอเข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยต้องมาไว้ตรงนี้นี่เดี๋ยวนี่ แล้วไปดูด้านบนตรงไหมยังตรงอยู่ ลากกลับไปครับอ่านกราฟ อ๋อเขาบอก พร้อมเส้น200วันครับนี่นะ เส้นเทรนเส้นกดบอกขึ้นพร้อมเส้น200วันเลย แถวแถว70ตังค์ นี่ไหม70ตังค์เนาะ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นย่อขึ้นย่ออย่าหลุดตรงนี้นะ อย่าหลุดตรงนี้เนาะจะได้ขึ้นต่อนะอย่าหลุดตรงนี้นะ เจอ panic เข้าไปไงไส้เนี้ยปื๊ดดึงกลับเลย ตลาดตกใจหุ้นทุกตัวก็ตกใจไปด้วยครับนะครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่93สตางค์ แต่แนวรับใกล้สุดเนี่ยถ้า CGH จะขึ้นต่อนะ นี่ บาท9ตังค์และ นี่ บาท4ตังค์ไม่ควรหลุดไม่ควรหลุดไม่ต้องปล่อยไหลไปถึง93สตางค์ครับ นะครับ แนวต้านแรก บาท18สตางค์ครับ แนวต้านถัดไป บาท25ตังค์ครับ แนวต้านถัดไป บาท31เนี่ยอันนี้เบรกบาท31ได้เนี่ยโหพุ่งกระฉูดนะ วอลลุ่มมาพรึบอ่ะไม่ต้องกลัว ไหนดูซิ โอ้ ตรงนี้มันมีจุดนี้อยู่ครับบาท31เนี่ยตั้งแต่บาท18ถึงบาท31มันมีกองนี้อยู่นะ เนี่ยมันมีกองนี้อยู่นะ แล้วก็กองนี้อยู่นะ เนี่ยต้องทำลายคนกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน เอาของคืนจากคนกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน2016เนี่ย แล้วจะขึ้นได้แบบหรูหรา นะครับแล้วก็ค่อยไปซัดโซนนี้ โซนนี้แล้วก็ถึงโซนนี้นะ ยังไม่ต้องมองถึง2บาทนู่นก็ได้ครับมองแค่2บาทก็พอนะ ต่อไปเราก็ตีแนวต้านต่อไปนะครับ บาท40บาท48บาท56เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มเป็นต้านละ ก็เริ่มเป็นต้านละเพราะว่าเริ่มใกล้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 2บาท เริ่มใกล้2บาทนะครับ หุ้นราคาเนี้ยถ้าเกิดวอลลุ่มมาครับโอ้ ถ้าแบบ bid offer ซ้ายขวาหลักล้านนะ แล้วแบบว่า ดูแบบพรึบพรับเลยนะ วิ่งกันหูตูบเลยจ้า วิ่งกันกับจุดพลุ เนี่ยครับพอผ่านบาท50สตางค์ไปได้เนี่ยคุณจะมาเจอกองเกือบ2บาท ตรงนี้ผ่านยาก มีดอยหนึ่งดอยหนึ่งดอยหนึ่งโห4จุดอะตรงเนี้ย4จุดเนี่ย คุณต้องทำลายจุดบาท94ให้ได้ก่อน นะครับ กับบาท97เนี่ยโหตรงนี้เยอะเลยนะครับ คุณจะดันไป2บาท46เนี่ยโห ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันนะใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมโหมียอดตรงนี้อีก มียอดบาท9เนี่ยเยอะเลยนะครับ เนี่ยช่วงนี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามุมมองของกราฟเนี่ยถ้าคุณเห็น2บาทได้นะ แล้วย่อมาไม่หลุดสักบาท75บาท80นะ สะบัดกลับไป2บาทกว่าได้ง่ายมาก คือเขาเรียกอะไรนะ สะบัดคนติดออกหมดละแล้วเขาจะลากกลับไปได้ง่ายมากแต่ตอนนั้นตลาดต้องพีคๆหน่อยนะ ต้องฮิตฮิตหน่อยนะหมายถึงหุ้นตัวนี้ต้องฮิตฮิตในการเทรดหน่อยติด top volume หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ C G H ผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่วางแผนออกด้วยนะถ้ามันหลุดบาท4ตังหรือหลุด1บาท อาการมันจะเป็นย่อนะครับเป็นย่อนะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ